ร่างพระราชบัญญัติข้าวที่จะเข้าวาระสองสามสนชวันนี้
ค่ะ
ท่ามกลางเสียงคัดค้านจาก สี่สมาคมทางด้านข้าวตั้งแต่สมาคมชาวนาไปจนกระทั่งถึงสมาคมผู้ส่งออกข้าวเขา
อืม ค่ะ
รวมร่วมมือรวมรวมเท้ากันอย่างได้ได้อย่างน่าประหลาด
อืมไม่เห็นด้วย
เขาคัดค้าน
คัดค้านพรบข้าวฉบับนี้
ทีดีอาร์ไอ ก็ค้าน
ค่ะ
หลายคนก็ค้าน
อืม อืม
ทีนี้ ส่องกล้องมองพรรคการเมืองสักนิดสิครับปรากฏว่า
มาเร็วมาแรง
มีสองพรรคการเมืองที่ประกาศไม่เอาพรบข้าว
ค่ะ
ฉบับสนช
ที่จะเข้าวันนี้เข้าสองสามวาระสองสามวันนี้
พรรคแรกเป็นพรรคเล็กๆคาดไม่ถึงว่าจะกล้าที่จะแสดงจุดยืนเรื่องนี้
ค่ะ ประกาศเลยตู้มทำอินโฟกราฟิกออกมาแผ่นหนึ่ง
ว่า
ไม่เอาพรบข้าวแล้วก็มีรูปนะคะชาวนาเกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็ลงชื่อรู้ไหมใคร
ใคร
ผศดรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลค่ะหัวหน้าพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยลงวันที่ด้วยสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองมีรูปด้วยกลัวไม่รู้ว่าดรธนพรหน้าตาเป็นอย่างไรมี คิว อาร์ Code ให้อีก
ประธานโทษดรธนพรเป็นหนึ่งในทีมงานของบิ๊กฉัตรนะ
ใช่ค่ะพลเอกฉัตรชัยสาริกยะรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
หนึ่งในทีมงานของบิ๊กฉัตรนะดรธนพรแต่กล้าประกาศจุดยืนไม่เอาพรบข้าว
ปัจจุบัน เออก็ชัดเจนไงอ่านั่นพรรคหนึ่งใช่ไหม
ทำให้ผมต้องถอดรหัสเยอะเลย
เออ
ถูกไหม
ค่ะ
ทำให้ผมต้องถอดรหัสเยอะพอสมควร
ก็พรรคเขามีจุดยืนของเขาไงเขาบอกพรรคเขามีจุดยืนเป็นพรรคเดียวที่ประกาศตัวอาจจะเป็นพรรคเล็กๆแต่ขอประกาศตัวไม่เอาพรบข้าว
อีกหนึ่งพรรคประกาศไม่เอาพรบข้าวก็คือพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องชมกันนะจะถูกจะผิดใครจะเห็นด้วยใครจะไม่เห็นด้วย
ค่ะ
เรื่องหนึ่งแต่ว่านักการเมืองต้องอย่างนี้ต้องกล้าประกาศให้มันชัดเจนอย่าเล่นแค่วาทกรรมเฉยๆ
ชัดเจน ใช่มีข้อมูลรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะสำหรับประชาธิปัตย์
กรณ์ จาติกวณิช โพสต์ใน Facebook เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
อืม
ประกาศย่อหน้าแรกเลยวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงจุดยืนไม่เห็นด้วยเรื่องพรบข้าวที่มีการเร่งรัดการพิจารณาโดยสนชจบที่เหลือเป็นรายละเอียด
ค่ะ จบข่าวแล้วล่ะแค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วล่ะประกาศจุดยืนถือว่าชัดเจนที่สุดแต่ว่าเขาเข้าประชุมนะคะคุณกรณ์คะเป็นลำดับที่สองค่ะ
เขาไม่ถอย
เขาไม่ถอยค่ะเขาเข้าแล้วเขาบอกว่าเขาแก้ทุกอย่างแล้วตามที่ทุกฝ่ายเสนอมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
เขาไม่ถอย
ที ดี ไอ หรือกระทรวงพาณิชย์
เขายืนยันว่าไอ้ที่ทักท้วงเขาแก้ให้แล้วเขาตัดให้แล้วแต่อัยการธนกฤษ
อืม
อัยการธนกฤษนักกฎหมายไปอ่านร่างทั้งหมดแล้วก็คอมเมนต์เลย
บอกว่า
ตัดที่มีคนทักท้วง
จากมาตราหนึ่ง
แล้วเอาเนื้อหาสาระของมาตราที่ตัดออกนั้นไปซ่อนไว้อยู่ในอีกมาตราหนึ่ง
ตกลงเขาเรียกว่าตัดหรือย้าย
ไม่ทราบสิเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเอา
อ่ะรอดูผลวันนี้
ความเห็นของอัยการธนกิจรวมถึงความเห็นของอาจารย์นิพนธ์ ที ดี ไอ เนี่ยโพสต์ขึ้น Facebook เจาะลึกทั่วไทยอีกครั้งนะครับ
ใช่เป็นข้อมูลที่ต้องตรวจสอบกันแต่
วันนี้
วันนี้หมดเวลานะคะเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ